สวัสดีครับ ผมมื้อนี้ก็สิมาแนะนำการปรับคอพิณนะครับ ว่าพิณเป็นพิณประมาณนี้มาแล้วนะครับ เราก็สิมาวัดคอพิณนะครับ ว่ามันได้บ่นะครับ เราจะมีเหล็กขันคอด้านหน้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมสิวัดให้เบิ่งนะครับ การวัดกะประมาณนี้นะครับ ไม้บรรทัดยาวนะ ฟุตเหล็กนะครับ ตัวนี้คือข้อมันตกนะครับ ตกด้านหน้าอยู่นะครับ เขากดหัวกดท้ายนะครับ ถ้ามันได้มันสิบ่กระดก อันกระดกนะครับ กระดก มีกระบอกตกบองนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าต่ำนะครับ จะเห็นแสงนี้นะครับ ครับ เขากดมันที่กระดกได้ อันนี้ถ้าเล่นไปที่แท็บนะครับ พิณที่แท็บ เขาก็มีวิธีการปรับนะครับ มีเหล็กตัวหนึ่งนะครับ ใส่เหล็กขันข้อไปแล้วนะครับ อาจจะใส่ไขควงเอียงซอยนะครับ ให้เล็กน้อยเพราะว่ามัน เราต้องใส่เหล็กขันแน่นะครับ แล้วก็ขันทวนเข็มนะครับ ถ้าข้อตกขันทวนเข็มนะครับ ขันทวนเข็มมาคลายรวมแล้วนะครับ อันนี้คือคลายรวม ก็ยังตกอยู่นะครับ ต่อไปเขาก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ปรับมาอีกนะครับ ใส่เหล็กปรับได้อีหลีบอนะครับ ก็มีคนถามมาคือกันว่าใส่เหล็กปรับได้อีหลีบอ บางตัวก็ปรับได้นะครับ เอากันตรงๆ บางตัวก็ปรับบ่ได้ นี่ได้ตรงแล้วนะครับ ยังมียังบ่ได้ตรง ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ยังมีนิดนึง ช่างอีกนิดนึงนะครับ ยังกระดกได้อยู่ เขาก็กัดอัดเข้าไปอีก ทวนเข็มเข้าไปอีกนะครับ อาจจะได้ใส่ประแจซอยน้ำนิดนึงนะครับ ปึ๊บนะครับ ตัวนี้บ่กระดกแล้วนะครับ นะ หายกระดกแล้วบ่ กดนี่บ่ไปละนะครับ เบิ่งนะครับ สิบ่มีช่องแสงนะครับ สิบ่มีช่องแสง อันนี้คือปรับได้นะครับ นี่ปรับได้ ใส่แล้วไปปรับได้ พิณบางอันก็ปรับบ่ได้นะครับ ใส่ไปซื่อก็มีนะครับ ใส่ไปก็คอยังขดคือเก่า ผมสิลองปรับให้มันหลายๆนะครับ ให้มันแอ่นกลาง เราจะได้เห็นความแตกต่าง นี่คือคลิปการปรับคอพิณนะครับ ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับ แต่ว่าต้องมีสูตรใส่เหล็กดีๆนะครับ ล็อกข้อเหล็กดีๆ มันค่อยสิไปได้นะครับ ล็อกข้อเหล็กบ่ดีนี่ก็ปรับบ่ไปนะครับ นะครับ อาจจะมองเห็นนะครับ มองเห็นอยู่ว่าสิมีช่องแสงนิดนึงนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีช่องแสงอยู่นิดนึงนะครับ ผมสิปรับให้มันมีช่องไปอยู่หน่อยนึงนะครับ เพื่อว่าด้านไปมันจะตกลงไปอีกนะครับนะ มันจะมีช่องแสงนะครับ เห็นบ่ชัดเพราะว่ามันไกลครับ เออ นะ เห็นแล้วครับนี่ บ่ ครับ เฮาสิกดบ่ได้นะ เฮาใส่เฟสแล้วเฮาก็มาปรับเฟสอีกทีนึงนะครับ มันก็สิใส่ได้ นี่คือการปรับคอพิณครับ นี่ปรับได้นะครับ ปรับให้อีลงสีก็ได้นะครับ ปรับให้ขึ้นมาก็ได้ ปรับให้ตรงเลยก็ได้นะครับ คันเฮาเล่นไปโดนแน่ เฮาว่าสายมันสูง เฮาก็ปรับให้ทางหน้ามันต่ำลงนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ ผมสิใส่ประมาณนี้ ให้มันนิดนึง ประมาณเส้นผมนี่แหละ แต่มันมีช่องอยู่ประมาณเส้นผม อาจจะมองบ่เห็นนะครับ แต่ว่าเขากดหัวท้ายนี่สิบ่กระดกละ ผมจะกดให้เบิ่งนะครับ กดนะครับ ใช้การกด คันบ่ได้มันก็สิตึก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 สินะครับ คันได้มันก็สิบ่เป็นหยังครับผม การปรับคอพิณ การเซตคอพิณของผมนะครับ ประมาณนี้ ต้องมีสูตรล็อกข้อเหล็กให้ดีนะครับ ซั้นก็ปรับบ่ไป ครับผม ฝากไว้เป็นวิทยาทานนะครับ